สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำคลิป ไฮยาลูรอน S1 นะคะสำหรับผม หยิกแข็งแรงนะคะผมเส้นผมหยิกแข็งแรงนะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะเส้นแบบนี้ถึงลูกเงาะ เราไม่ควรเอาไปทำตัว ไฮยารุ่นเก่านะคะนั่นเป็นสูตรอ่อนแอมันอาจจะคืนสภาพเร็วนะคะหรือบางทีอาจจะลงไม่สุดนะคะคือตรงไม่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเนาะอันนี้นำลูกค้าไปสระนะคะด้วยแชมพูสองน้ำแชมพูอะไรก็ได้นะคะล้างผมคราบความมันของเส้นผมให้สะอาดนะคะ วิธีการทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แบ่งผมเป็นสี่ส่วน แบ่งมากแบ่งมากแบ่งน้อยแล้วแต่เลยนะคะตัวนี้นะคะจะทำได้ประมาณถุงหนึ่งได้ประมาณเต็มที่อยู่หกหัวนะคะ น้ำเขาจะเป็นสีนี้นะคะ เริ่ม ใส่เว้นโคนนะคะ ใส่เว้นโคนถ้าโคนหยิกก็ให้เอาหวีลากขึ้นลากลงนะคะลากขึ้นลากลงเพื่อเอาครีมนะคะเนื้อครีมลง จนถึงเกือบถึงหนังศีรษะนะคะโดยที่ไม่เจอเอฟเฟกต์นะคะเรื่องอะไรอ่ะลูกค้าอาจจะแพ้เป็นรังแคหรือว่าคันนะคะนี่ใส่แบบนี้นะคะใส่ง่ายๆใส่แบบนี้เลยใส่ให้ทั่วทุกเส้นผมใส่แบบไหนก็ได้แต่ให้ทั่วทุกเส้นผมนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้ เห็นไหม อันนึง แล้วก็หวีมาเลย อันนี้นะคะจะเห็นว่าผมของลูกค้านะคะหยิกประมาณสี่เดือนสี่เซนนะคะสี่เซนแล้วที่เหลือเนี่ยไม่ได้หยิกเลยนะคะผ่านการยืดมาหมดแล้วแต่ช่วงกลางเนี่ยชี้ฟูแล้วนะเริ่มชี้ฟูเราทำไฮยาทั้งหมดแต่เวลาเรารีดเดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าเรารีดยังไงใช้ความใช้ความร้อนเท่าไหร่นะคะระหว่างการรีดนะคะ อ่ะอันนี้นะคะใส่ทั่วทุกเส้นผมเนาะนี่ดูดูดู เห็นไหม ตั้งแต่โคนจดปลายไม่ได้ใส่แบบว่าทิ้งใส่ฟางนะ เราจะแตะนะเวลาใส่เนี่ยจะได้จะเห็นนะว่าเราอะแตะมาแล้วก็หวีหวีหวีแล้วก็แตะมาแล้วก็หวีหวีหวีให้เป็นแบบนี้ใส่คล้ายเคราตินนะคะแบบนี้ทั่วทุกเส้นผมนะคะของ เอ็กซ์ วัน ตัวนี้ไม่เหมาะกับการอบไอ้น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าอบไอ้น้ำเนี่ยมันจะฉ่ำแฉะและรีดยากนะคะเราจะใช้เครื่องหนีบเปียกถ้าไม่มีเครื่องหนีบเปียกก็อินฟราเรดนะคะเดี๋ยวเราจะ อบด้วยอินฟราเรดนะคะทิ้งไว้สี่สิบนาทีนะคะ ข้างซองมันบอกว่าสามสิบเกินหน่อย เกินไปหน่อย อินฟราเรดก็ได้มีเปียกก็ได้นะคะ จะทำเหมือนเคราตินค่ะสูตร เอส วัน ทำเหมือนเคราตินนะคะช่าง เคราตินของดั้งเดิมทำยังไงให้ทำตัวนี้เหมือนกันเลย
欢迎使用豪华加速温度减，温度减，时间加，加速。
สี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำต่อ หลังจากอบนะคะอบทิ้งไว้นะคะอินฟราเรดนะคะสี่สิบนาทีเห็นไหมคะเพื่อนช่างจะเห็นนะคะว่าผมลูกค้าเนี่ยหมาด แต่ถ้าเราไปเข้าอบไอ้น้ำเนี่ยมันจะเปียกแฉะ นะคะทีนี้ นี่หลังจากอบหรือว่าหนีบผักเรียบร้อยแล้วนะคะก็แบ่งผมทำการรีดค่ะ ช่วงบนใช้ไฟอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะคะช่วงล่างเราจะใช้ไฟอยู่ที่สองร้อยสิบ เนื่องจากข้างล่างผ่านการยืดมาแล้วแต่ตอนนี้เหมือนว่า มันจะ ไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะช่วงที่ผ่านการยืดอ่ะเหมือนจะอืดๆหน่อย เราก็เลย เห็นไหม ตัวไฮยาของ เอส วัน อ่ะ เราย้ำเสมอแล้วนะคะว่ามันไม่ได้เหมาะกับเข้าอบไอ้น้ำนะ เราต้องอินฟราเรดนะ เพราะว่ามันทำงาน แบบเคราตินนะคะ นี่นะคะตัวนี้ไฟอยู่ที่สองร้อยสิบ ตัวนี้ไฟอยู่ที่สองร้อยสามสิบ ช่วงบน สองร้อย สามสิบช่วงที่หยิกนะคะผมงอกใหม่ผมเกิดใหม่นะคะ อันนี้ช่วงล่างค่ะ ไม่ต้องเป่านะคะหนีบได้เลยค่ะแต่ถ้าเราเอาไปอบไอ้น้ำแล้วคุณพลาดแล้ว คุณต้องไปเป่าอีก ก็จะได้ประมาณนี้เลยเส้นตรงๆแบบนี้เลย แป๊บเดียวใช่ไหมฟิน ไฟแรงเน้นผมที่หยิกนะคะ เอส วัน เนี่ยเหมาะสำหรับผมหยิกนะคะ ผมหยิกผมหยิกปากผมหยิกเลยตัวปากผมหยิกเลยนะคะถ้าใช้สูตรอ่อนแอลงไหมลงแต่จะคืนสภาพเร็วค่ะ แต่แบบนี้เห็นไหมนี่เห็นเส้นไหมคะไม่ต้องเป่าเลยนะจะแห้งสนิทเลยค่ะแห้งผิวไม่แห้งกรอบนะแห้งผิวแบบนี้เลย นี่นะคะหลังจาก รีดนะคะยังไม่ได้ล้างนะเพียงแค่รีดนะ ตัวนี้ ไฮยา เอส วัน เนี่ยมันทำงานเหมือนเคราตินแล้วมันมาในรูปแบบเคราตินเลยนะคะไฮยาตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็เคราตินนี่แหละค่ะแต่ชนิดครีมนะคะ มาในรูปแบบไฮยาแต่เป็นเคราตินนะดูนะคะ รีดนะคะแห้งแบบนี้เลยแห้งแบบเคราตินเลยเห็นไหม นี่แห้งเลยนี่ ทุกเส้นไม่มีเหนียวนะแห้งแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราไม่มีเศษอะไรทั้งหมดทั้งมวลนะคะตกด้วยเดี๋ยวเราจะเอาไปสระแล้วนะคะนี่เรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปสระ สระนะคะ ตัวนี้สระเลย รุ่นเก่าไม่สระนะคะ รุ่นเก่าต้องทิ้งไว้ สามสิบหก ชั่วโมงหรือว่า สาม วัน รุ่นใหม่นะคะ ในรูปแบบเคราตินนะคะ ต้องสระนะคะ แชมพู ลดกลิ่นอับนะคะ เพราะถ้าตัวนี้ไม่สระนะคะ ลูกค้าจะมีกลิ่นติดเส้นผมไปนะคะ สระเลย รีดเสร็จนำมาสระ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะคะ ทำไมจะเหนียว รอบแรกนะคะ ตอนที่ยังไม่สระมันจะตึงๆนิดนึงเหมือนเหมือนผมอ่ะโดนเศษปูนนะคะ จะตึงๆ พอเราได้ลงแชมพูครั้งแรก ผมก็จะนุ่มเลยนะคะ เราจะสระสอง สองรอบค่ะ ไม่เหนียวไม่อะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเราลงเคเคเอ่อลงไฮยาตัวเนี้ย ลงผิดนะคะ ลงเยอะเกินไปอาจจะมีการเหนียวหรืออะไรงี้นะคะ ก็ลงอย่างที่ในคลิปเราบอกนะคะ ใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของเคราตินนะคะ หลังจากทำไฮยาหรือว่าเคราติน ลูกค้าต้องดูแล ด้วยแชมพูทรีทเมนต์เคราตินนะคะ ไม่ใช่ปล่อยแบบอะไรก็ได้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ อ่ะสองรอบนะคะ โอ้นุ่มมาก แค่สองรอบพอ มีอะไร มีฝาปิดอ่างให้แม่ไหม ฝาปิดอ่างให้แม่ นั่นไง ถ้วยดำอ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนี่เป็นผมนุ่มรื่น ตัวเบอร์สองนะคะเราจะไม่ใส่เพียวๆนะคะเพราะว่าจะทิ้งคราบความมันแล้วก็เหนียวนะคะเดี๋ยวไปเกาะที่เส้นผมบอก ล้างไม่ออกอีก ตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์เข้มข้นค่ะทรีทเมนต์เคลือบเงาเข้มข้นปรับสภาพผมนะคะให้นุ่มนะคะให้เงาเวอร์วังอลังการคือตัวนี้เนาะตีแล้วก็แช่ค่ะแช่ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีตามที่เราสะดวกนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้ผมมันนะคะใส่เพียวๆไม่ได้ผมจะมันทิ้งความมันล้างไม่หมดนะคะอ่ะหมักไว้ก่อนค่ะ เป็นสเปรย์น้ำนมนะคะบำรุงเส้นผมนะคะ กันร้อนได้นะคะปลอดไดรี่ตัวนี้ใส่ไปเลย เอ้ยหลังจากสระแล้วนะคะสระ แล้วก็หมักนะคะเราจะมาเป่านะคะตอนนี้เป่าโชว์งานนะคะ แหวกเลยนะ